นิทานกริมม์ตอนที่สิบหก เจ้าหญิงขนสัตว์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชาและราชินีคู่หนึ่ง ราชินีองค์นี้กำลังป่วยหนัก เธอได้สั่งเสียไว้ก่อนตายว่า หากราชาอยากจะมีราชินีองค์ใหม่ ก็ขอให้เลือกราชินีที่มีผมสีทองงดงามเหมือนกันกับเธอ หลังจากนั้นไม่นาน ราชินีก็เสียชีวิต ราชาเสียใจมาก เขาคิดถึงราชินีจนไม่เป็นอันกินอันนอน คนในวังก็ช่วยกันออกตามหาหญิงที่มีผมสีทองมาแต่งงานกับราชา แต่พวกเขาก็หาหญิงที่เหมาะสมไม่ได้เลย พระราชามีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาและสีผมเหมือนกันกับราชินีผู้เป็นแม่ เมื่อเจ้าหญิงเติบโตขึ้น พระราชาก็อยากจะแต่งงานกับลูกสาวของตัวเอง นั่นทำให้เจ้าหญิงทุกข์ใจมาก เธอไม่อยากจะแต่งงานกับพระราชา เธอจึงขอว่าหากพระราชาสามารถหาชุดตามที่เธอต้องการมาได้ เธอจะยอมแต่งงานด้วย ชุดแรกต้องเป็นสีทองเหมือนกันกับพระอาทิตย์ ชุดที่สองต้องเป็นสีเงินราวกับดวงจันทร์ ชุดที่สามต้องประดับด้วยเพชรเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และชุดสุดท้ายต้องเป็นชุดคลุมที่ทำจากหนังสัตว์ทุกชนิด เจ้าหญิงคิดว่าพระราชาคงไม่สามารถหาชุดแบบนี้ให้เธอได้แน่ๆ แต่ปรากฏว่าพระราชาได้จ้างช่างทอผ้าฝีมือดีมาตัดชุดให้ และสั่งให้คนออกไปล่าสัตว์จำนวนมาก เพื่อเอาหนังสัตว์มาตัดเป็นชุดคลุมตามที่เจ้าหญิงต้องการ ไม่นานหลังจากนั้น คนใช้ในวังก็นำชุดทั้งหมดมาถวาย และพระราชาก็สั่งให้จัดงานแต่งงานในวันถัดไป ในคืนนั้น เจ้าหญิงจึงนำชุดทั้งสามชุดมาใส่กระเป๋า เธอเอาขี้เถ้ามาทาหน้าเพื่อพรางตัว และเอาชุดหนังสัตว์มาคลุมตัวเองไว้ก่อนจะหนีออกจากวัง เธอหนีเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นอาณาเขตของเมืองอีกเมืองหนึ่ง เธอเดินทางตลอดทั้งคืนจนเหนื่อย และในที่สุด เธอก็ตัดสินใจนอนหลับใต้ต้นไม้ ในเช้าวันถัดมา เจ้าชายของเมืองนั้นได้ออกล่าสัตว์ในป่า สุนัขล่าสัตว์ของเจ้าชายวิ่งตรงไปเห่ากองหนังสัตว์ที่มีเจ้าหญิงนอนหลับอยู่ด้านใน เจ้าชายจึงสั่งให้คนล่าสัตว์คนอื่นๆไปดูว่านั่นคือตัวอะไร คนล่าสัตว์เดินเข้าไปปลุกเธอ เจ้าหญิงตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจและบอกว่าเธอถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ได้โปรดรับเธอไปอยู่ด้วยเถอะ เจ้าชายจึงเกิดความสงสารและรับเธอเข้ามาทำงานเป็นคนใช้ในวัง เจ้าหญิงทำงานอย่างหนัก โดยไม่มีใครรู้ความจริงว่าเธอมีฐานะเป็นเจ้าหญิงของเมืองใกล้เคียง คนในวังต่างเรียกเธอว่าแม่นางขนสัตว์ เพราะเธอสวมชุดคลุมหนังสัตว์ตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าชายได้จัดงานเลี้ยงเต้นรำ แม่นางขนสัตว์ที่ทำงานอยู่ในครัว ก็บอกกับหัวหน้าคนครัวว่า เธอจะขอออกไปดูผู้คนเต้นรำสักแป๊บหนึ่งได้ไหม หัวหน้าคนครัวก็อนุญาต และสั่งให้เธอรีบกลับมา เพราะมีงานอีกหลายอย่างที่ต้องทำ แม่นางขนสัตว์รีบออกไปที่คอกม้า ล้างหน้าล้างตาเอาขี้เถ้าออกจนหมด และสวมชุดราตรีสีทองที่ติดตัวมา เธอเดินเข้าไปในงานโดยที่ผู้คนต่างจ้องมองในความงามของเธอ และเจ้าชายก็รีบเดินตรงมาขอเธอเต้นรำทันที แต่ไม่นานหลังจากนั้น แม่นางขนสัตว์ก็รีบขอตัวออกจากงาน เธอกลับไปที่คอกม้า เอาขี้เถ้าทาหน้าและเปลี่ยนชุด เธอเอาชุดคลุมหนังสัตว์มาคลุมตัวเองไว้เหมือนเดิม และเข้าไปทำงานต่อในครัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าชายต้องการตามหาหญิงงามคนนี้ เขาถามทหารที่เฝ้าทางเข้าออก แต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นหญิงคนนี้เลย ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าชายได้จัดงานเต้นรำอีก แม่นางขนสัตว์ก็ขอหัวหน้าคนครัวว่า เธออยากจะออกไปดูคนเต้นรำกันสักแป๊บหนึ่ง หัวหน้าคนครัวก็อนุญาต และสั่งให้เธอรีบกลับมา เพราะมีงานอีกหลายอย่างที่ต้องทำ แม่นางขนสัตว์รีบออกไปที่คอกม้า ล้างหน้าล้างตาเอาขี้เถ้าออกจนหมด และสวมชุดราตรีสีเงินที่ติดตัวมา เมื่อเธอเดินเข้าไปในงาน เจ้าชายก็รีบขอเธอเต้นรำทันที คราวนี้เจ้าชายแอบเอาแหวนทองสวมที่นิ้วของแม่นางขนสัตว์ โดยไม่ให้เธอรู้ตัว หลังจากเต้นรำไปได้สักพัก แม่นางขนสัตว์ก็รีบวิ่งออกไปจากงาน เธอกลับไปที่คอกม้า รีบเอาขี้เถ้าทาหน้าทาตัว แต่ด้วยความเร่งรีบทำให้เธอลืมทาขี้เถ้าที่นิ้วมือ เธอสวมเสื้อคลุมขนสัตว์ และกลับไปทำงานในครัวตามปกติ หัวหน้าคนครัวสั่งให้แม่นางขนสัตว์เอาซุปไปเสิร์ฟที่โต๊ะของเจ้าชาย และในตอนนั้นเอง เจ้าชายสังเกตเห็นมือที่ขาวสะอาด พร้อมกับแหวนสีทอง เจ้าชายรู้ทันทีว่านี่คือหญิงที่เขาตามหา เจ้าชายจับมือของแม่นางขนสัตว์ และพยายามดึงรั้งไม่ให้เธอหนีไป นั่นทำให้ชุดคลุมของเธอหลุดออกจากตัว เผยให้เห็นผมสีทองอันงดงาม แม่นางขนสัตว์จึงล้างหน้าล้างตา เพราะเธอไม่สามารถโกหกได้อีกต่อไป เจ้าชายตกหลุมรักเธอและขอเธอแต่งงาน แม่นางขนสัตว์ได้กลับมาเป็นเจ้าหญิงอีกครั้ง และได้ใช้ชีวิตกับเจ้าชายผู้เป็นสามีอย่างมีความสุข